พ่อบ้านราชาปีศาจ 447 แต่โยหมิง สถานการณ์ตอนนี้มัน องค์ชายสอง ถ้าท่านตัดสินใจไปแล้วจะมาถามข้าทำไมล่ะ ในสายตาข้า ท่านโยหมิงเป็นที่ปรึกษาที่ยอดเยี่ยมที่สุด ปัญญาของท่านเหนือกว่าจูเกอร์สางเฟิงและเหลิงบูซางซะอีก แม้แต่เจ้าจั่วฟานนั่นก็ยังเสร็จพวกเราเลย ความคิดเรื่องการขอหยุนซานแต่งงานก็เป็นความคิดของท่าน เพราะแบบนั้นทำให้เจ้านั่นต้องกลายเป็นกบฏโดยที่ข้าไม่ต้องลงมืออะไรมาก เซียวหมิง ท่านนี่มันสุดยอดจริงๆ คราวนี้ ในเมื่อท่านเซียวหมิงบอกให้ข้าอยู่เฉยๆ พอข้าอยู่เฉยๆทุกอย่างก็เป็นใจให้ข้าจริงๆ ดังที่ท่านบอกไว้ เจ้าโง่เอ้ย ถ้าเจ้าจั่วฟานมันจัดการได้ง่ายๆจริงๆ หลายสำนักไม่ต้องมาปวดหัวกันหรอก เจ้าคนงี่เง่านี้ เอาเป็นว่าข้าจะใช้ประโยชน์จากเรือของราชวงศ์เพื่อใช้มัน ขายให้กับจั่วฟานละกัน ตามใจท่านเถิด ผนึกสายธารมังกรณเมือง ซัวหลง ท่านเหลิง ท่านมาทำอะไรที่นี่ เอ๊ะ ข้าแค่ทำในสิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่ท่านเหลิงควรทำคือการควบคุมสถานการณ์โดยรวมไว้ แทนที่จะมาห่วงเรื่องผนึกสายธารวิญญาณมังกรนะ มีข่าวจากเมืองหลวงว่าตอนนี้ผู้พิทักษ์มังกรของจักรพรรดิถูกส่งออกไปทำภารกิจกันหมดแล้ว รอบๆตัวจักรพรรดิไม่มีใครเหลืออยู่เลย ท่านมีความคิดเช่นไร ให้รอดูสถานการณ์ไปก่อน นี่ท่านจะตัดสินใจเร็วไปหรือเปล่า ว่าข้าว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นโอกาสเหมาะแล้ว ไม่หรอก ยิ่งเหตุการณ์เป็นแบบนี้ สิ่งที่ดีที่สุดคือการรอดูไปก่อน จากที่ข้ารู้จักเหลิงบูซางมา ปกติเขาจะไม่ใช่คนแบบนี้ ให้รอหรือแล้วรออะไรกัน หืม ท่านเหลิง ทำไมช่วงนี้ข้าถึงไม่เห็นท่านเจ้าสำนักเลยล่ะ ท่านน่าจะเจอเขาเป็นคนสุดท้ายเขาหายไปไหนกัน ท่านเจ้าสำนักเขามีแผนของเขาเอง ท่านไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก ท่านเหลิง ตอนนี้เรามีเรื่องเร่งด่วนมาก แต่เจ้าสำนักประตูสวรรค์ของเรากลับหายตัวไปทั้งๆที่เหตุการณ์นี้อาจเป็นโอกาสครั้งใหญ่ของสำนักเรา หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านเจ้าสำนักหรือ ในฐานะท่านเป็นหัวหน้าพ่อบ้านของสำนักเรา ท่านต้องบอกความจริงมาซะ ชิ เอ๊ะ นั่นมันเสียงท่านเจ้าสำนักนี่ หรือว่าท่านเจ้าสำนักอยู่ในผนึกสายธารมังกรหรือ เกิดอะไรขึ้นทำไมท่านเจ้าสำนักถึงเข้าไปในนั้น หรือว่ารากแขนงโพ พวกเจ้าทำอะไรโดยพลการโดยไม่สนกฎเกณฑ์ของสำนักประตูสวรรค์เลยเหรอ พวกเจ้าทำไมถึงตัดสินใจกันเองทั้งๆที่มันอาจส่งผลกับสำนักประตูสวรรค์ของเราทั้งหมด พวกเจ้ากล้าได้ยังไงกัน อีกทั้งหลายปีมานี้หวงผู้เทียนหยวนระดับของเขาก็ไม่อาจทะลวงขึ้นแดนเทพได้ ถ้าไม่อาจทะลวงขึ้นแดนเทพได้แล้วเขาจะไปต้านพลังของแปดมังกรได้ยังไงล่ะ นี่เจ้าอยากส่งเขาไปเข้าไปตายในผนึกสายธารมังกรหรือ ไม่ได้แล้วข้าต้องไปช่วยเขา เฮ้อ เฮ้อเสมอไร หากเจ้าสำนักตายไปแล้วก็ วิญญาณมังกรทั้งแปดก็จะมีแต่ข้าที่แข็งแกร่งที่สุดในสำนักเท่านั้นแหละที่จะได้มันไป ท่านอย่าเพิ่งรีบร้อนไป ตอนนี้ท่านเจ้าสำนักกำลังฝึก ก้าวกายามังกรวัชระมังกรทั้งแปดนั้นกำลังคุ้มข้างอยู่แน่ หากเราเปิดผนึกอีกครั้งตอนนี้อาจทำให้มังกรหลุดออกมาได้ ถ้าเป็นแบบนั้นเราได้สูญเสียหรือ อะไรหนักมากกว่านี้แน่ อีกทั้ง ท่านเจ้าสำนัก ฝึกฝนสำเร็จก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีแต่มันก็ยากมาก แต่ว่าถ้าไม่สำเร็จอย่างน้อยวิญญาณทั้ง8ก็จะอยู่ในผนึกและเราก็ยังสามารถส่งคนเข้าไปฝึกฝนในผนึกต่อได้ทันทีแบบนั้นเราจะไม่เกิดความสูญเสียก็จริงยังไงท่านเจ้าสำนักตายก็จะเหลือแต่ข้าที่มีคุณสมบัติพอที่จะฝึก ก้าวกายามังกรวัชระได้ข้าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนัก ถ้ารีบไปมังกรพวกนั้นอาจจะทำลายทุกอย่างได้เฮ้อ ยังไงเจ้าสำนักนั้นไม่มีทางฝึกสำเร็จหรอก ข้าแค่ต้องอดทนรอต่อไป น่าเสียดายยังไงข้าก็ได้แต่ภาวนาให้ท่านเจ้าสำนักปลอดภัย ท่านเหลิงเพื่อเป็นการป้องกันผนึกอีกทีข้าจะส่งผู้อาวุโสอีกสัก10 คนมาช่วยท่านดูผนึกเอง ขอบคุณท่านมาก เพราะ ความโลภสินะ <laughs> 3 เดือนผ่านไป ท่านเหลิง ตอนนี้จักรพรรดิได้ส่งผู้พิทักษ์มังกรมายังสำนักเรา โดยเขาขอกำลังจากเราเพื่อไปกำจัดจั่วฟาน ท่านเจ้าสำนักเป็นยังไงบ้าง เขาฝึกสำเร็จไหม ถามมาตรงๆเถอะว่าตายหรือยัง เอ๊ะ เฮ้อ นี่มันหรือว่า เขาพิชิตแปดวิญญาณมังกรได้จริงๆหรืองั้นหรือ ท่านเจ้าสำนัก ขอแสดงความยินดีกับท่านเจ้าสำนัก แต่ท่านเจ้าสำนักท่านได้ทำการอุกอาจเปิดใช้ผนึกวิญญาณมังกรเพื่อฝึกฝนกายาเก้ามังกรวัชระโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเหล่า กงเฟิงซึ่งผิดกฎของสำนัก ข้าขอถามว่าท่านทำแบบนี้จะเหมาะเป็นเจ้าสำนักของเราต่อไปหรือ เออ จบแล้วนะครับสำหรับตอน 447 อาจผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ